อานนท์แสนน่าน ปักป้ายหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันที่พิษณุโลก สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาการประเรียนวัดบ้านวังขวัญ ตำบลวังโพรง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก หรือเมืองสองแควพิษณุโลก เมื่อวานนี้นายอานนท์แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทย และตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายพิษณุพงศ์สิทธิโชคแก้วมูลประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายสมชัยแสงทอง ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันภาคเหนือ นางอารีคำดี เลขา นางปิยวรรณมีสา ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันจังหวัดพิษณุโลก นางนีรนุชแสงสาย นางกุหลาบศรีเวช นางสาวปรีนุชมีสา นางสาวลักษณายศปัญญา ผู้ประสานงานภาคเหนือ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประธานชุมชน ร่วมเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน พร้อมให้คำมั่นจะขออยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ตามแนวทางแรมโบ้ ดอกเตอร์เสกสกล อัฏฐาวงศ์ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ต้องการให้ประชาชนออกมาแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ที่เป็นเสาหลักของพสกนิกรชาวไทยทั้งประเทศ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวนายอานนท์แสนน่านได้นำตัวแทนของแต่ละอำเภอของจังหวัดพิษณุโลก มารับป้ายเพื่อขยายออกไปตามอำเภอ ตำบล และหมู่บ้านต่างๆซึ่งกิจกรรมภายในงานมีบรรยายถึงความเป็นมาของประเทศไทย ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ เราจะมีแผ่นดินไทยอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร ตามด้วยการมอบป้ายหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน เสร็จแล้วพากันแห่ป้ายหมู่บ้านไปยังทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีตอกตะปูติดตั้งป้าย จากนั้นได้ประกาศให้เป็นหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน โดยมวลชนต่างพากันประสานเสียง ประกาศกึกก้องดังไปทั่ว ว่าพวกเราจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด แต่ทุกคนก็พร้อมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันเหนือสิ่งอื่นใด นายอานนท์กล่าวว่าการเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เพื่อต้องการสนับสนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คงเอาไว้และให้ประชาชนผู้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ออกมาแสดงพลังรณรงค์กัน ไม่อยากให้เป็นพลังเงียบ เพราะตอนนี้ยังมีกลุ่มผู้ไม่หวังดี ยังมีการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมจาบจ้วงสถาบัน และต้องการล้มล้างสถาบัน พวกเราประสงค์นิกรชาวไทยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงทุกพระองค์ เพราะที่เรามีแผ่นดินไทยมาได้จนทุกวันนี้ ก็เพราะว่าพวกเรามีพระมหากษัตริย์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.